สวัสดีค่ะ EP ที่ 16 แล้วนะคะ EP นี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปที่ถนนเลียบชายหาดที่สวยงาม หรือที่เรียกว่า Great Ocean Road นะคะ แล้วก็ไปที่ twelve apostles นะคะ สถานที่เที่ยวที่สำคัญของเมลเบิร์นนะคะ การเดินทางของเรานะคะ เราก็เที่ยวตามเว็บไซต์ของ hashcorner นะคะ ที่เขาเคยมาเที่ยวที่ Great Ocean Road นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นทริปของเรานะคะ เราก็ล้อตามเนาะ เราไปด้วยกัน 8 จุดด้วยกันนะคะ โดยเริ่มจาก Bell Beach ก่อนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราก็จะไปจบลงที่ twelve apostles นะคะ อันนี้ก็เริ่มเดินทางจากบ้านประมาณ 7 โมงนะคะ แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ก็จากบ้านนะคะมาที่ Bell Beach นะคะ ก็เป็นระยะทาง 126 กิโลเมตรนะคะ นี่ก็ขับรถมากันเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็มาถึงยังจุดจอดรถนะคะ ที่ Bell Beach นะคะ ก็เป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะ ที่แบบเป็นที่ที่คนนิยมมาเล่นเซิร์ฟนะคะ แล้วก็แบบเหมือนเป็นที่ที่มีชื่อเสียงเนาะ คือคนถ้าจะเล่นก็มาแถวนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ก็จริงๆก็อยู่ใกล้ๆเมืองทอคีนะคะ ก็ขับมาจากเมลเบิร์นก็ประมาณ 100 กิโลนะคะ ก็มาถึงนะคะ ก็มาเล่นเซิร์ฟกันที่นี่ได้นะคะ แต่เผอิญว่าวันนี้มันเป็นแบบตอนเช้าเนาะ แล้วก็มันหนาวมากอะ ก็ยังไม่มีใครมาเล่นนะคะ ก็มาดูบรรยากาศกันค่ะ
นี่ก็จะเป็นทะเลที่ติดกับMemorial Arch นะครับ ลมก็ค่อนข้างแรง ด้านหน้าตรงนู้นนะก็จะเป็น Great Ocean Road นะที่เดี๋ยวที่เราจะเข้าไปกันนะครับ ลมทะเลก็ค่อนข้างแรง ตอนนั้นน่าจะมีคนมาเล่นเซิร์ฟอยู่แถวแถวที่เรียกว่า Angel Sea กันเยอะเหมือนกันเนี่ยจะเห็นเลยแบบมันจะมีทรายพัดเข้ามาหาฝั่ง เพราะว่าลมค่อนข้างแรง อากาศก็ค่อนข้างหนาวจริงนี่คือหน้าร้อนนะเนี่ยอันนี้ก็ทางเข้าเขาก็บอกว่า Great Ocean Road นะครับตั้งตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1มีความยาวทั้งสิ้น 241 กิโลเมตร จริงมันเริ่มแต่เมืองชื่ออะไรเนี่ย วอร์นามบู จนยาวไป เอ๊ะจริงเริ่มตรงนี้นี่หว่าคอเควเนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้ ที่เบลบีชที่เรามาเนี่ยลอนที่เรา เดี๋ยวเราจะมุ่งไปทางนี้เดี๋ยวไปอพอลโลเบย์ แล้วก็เคปออโตเวย์จนมาถึงเนี่ย วอลันบูนเนี่ย ตรงนี้ก็จะมี Memorial Ark น่าจะเป็น ที่รำลึกถึงคนสร้างปะ
บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นอนุสรณ์สถานนะคะที่สร้างให้กับทหารนะคะที่กลับมาจาก สงครามโลกครั้งที่1แล้วมาสร้างถนนที่ Great Ocean Road นะคะที่เป็น ถนนเลียบชายหาดนะคะ รวมไปถึงเนี่ยมันก็เป็นการสร้างอุทิศให้กับทหารที่เสียชีวิตระหว่างสงครามโลกครั้งที่1ด้วยนะคะโดยที่นี่นะคะถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานสงครามที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็เป็นถนนที่สวยงามนะคะแล้วก็ลัดเลาะไปตามภูมิประเทศแถวๆชายฝั่ง ทาง ตอนตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลียนะคะ
ตอนนี้ก็แวะลงมา จอดรถไว้ข้างบน ระหว่างทาง Great Ocean Road ก็เห็นแบบมี ชายหาดมีคนมาเดินถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เลยลงมาดู ก็จะเป็นแผ่นหิน กว้าง ดูใหญ่ดูน่าสนใจมีหอยแล้วครับ หอยอะไรอ่ะ เจอที่ไหน ที่ชอบคือมันไม่มีขยะเลยอะครับ สะอาดสะอาด
อะไร
แล้วก็มีป้ายข้างบน ว่าแบบให้เอาขยะกลับบ้านห้ามทิ้งอะไร โอ้ขยะทิ้งมาอย่างนี้
เนาะน่ารักอ่ะ ทำให้มันจับเราอ่ะ
ได้นะครับเรากลับบ้าน
มันตรงๆอ่ะ
แกเดี๋ยวใจเย็นนะเห็นนู่น
สลาย
ตรงนั้นเยอะมากเลย ตื่นเต้นอันน้อยๆแล้ว จริงว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่มีไม่เคยเห็นเลยเนาะ
เพราะว่าสาหร่ายประเภทนี้นะคะ ก็เป็นสาหร่าย native ของบริเวณพื้นที่นี้นะคะ ก็คือบริเวณชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลียนะคะ ก็จะอาจจะเจอที่นิวซีแลนด์บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ที่3นะคะ หรือว่าก็คือแหลมรอนนะคะ ก็เป็นเหมือนพื้นที่ที่ยื่นออกมาจากทะเลนะคะ แล้วก็แบบมีทางเดินเนาะ จริงๆบริเวณนี้นะคะ คนก็นิยมมาว่ายน้ำแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟนะคะ
ไว้ทิ้ง สายเบ็ด ถังขยะแยกประเภท
ลักษณะปลา
โอ้ ถ้าไม่ถึงขนาดก็ต้องปล่อยไปเนาะ นกเกาะกลุ่มกันตรงนั้นเห็นปะ เห็นปลาปะ
อยากเห็นปลา
เนี่ยเราตรงนี้มันมีที่ทำให้ด้วยเนาะ ตกเสร็จแล้วก็ ต้องไปขอเขาดูไหมตกได้หรือเปล่าไม่รู้ นี่ก็จอดแวะเยี่ยมสาหร่าย ใช่ใช่ใช่
อยากลองบีบดูอ่ะ
ได้นะ
เราจะลองบีบดูไหม
อืม นี่ก็อยู่แถวแถว เลยเมืองลอนมา
อ้าว
จะไปอพอลโลเบย์จริงเรายังไม่ถึงอพอลโลเบย์เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เป็นเมืองชื่อลอน
แค่มีหอยเต็มเลยอ่ะเอาหอยมาย่าง
จริง
แค่เจอตัวอะไร
แค่เจอสไลด์อีกพันหนึ่งเฉย
โอ้ยสาหร่ายเป็นเส้นเลย
ทีนี้เราก็เดินทางมากันต่อนะคะ ประมาณ 45 กิโลเมตรนะคะ ก็เกือบชั่วโมงเนาะมายังที่ Apollo Bay นะคะ ทีนี้เราก็จะมาจอดแวะทานข้าวเที่ยงกันนะคะ
มาถึงอพอลโลเบย์ละ อันนี้ของจริงละ ก็จะมี เป็นท่าเรือเนาะถ้าใครมาเล่นเรือ ก็คงจะมาจอดเรือแถวนี้แน่ วันนี้ก็มี beach เล็กๆคนเข้ามาปิกนิกนู่นนี่นั่นกัน มันมี port กันมานิดนึง นี่เราเดี๋ยวเราจะไป กิน อาหารทะเลกันนิดนึง มีร้านชื่อ Fresh Water Sea มากิน seafood platter แล้วก็มี lobster นี่ก็เป็นร้าน Fish Shop ก็มานั่งกินกันตรงนี้ ข้างนอกก็เป็น port ก็มีคนมานั่ง กินข้าวกันตรงนี้เนาะก่อนเดินทางไป Twelve Apostles เอาและทะเล แล้วก็ตกปลากันแน่ ได้เลย เมื่อกี้เจอแมวน้ำนี่ไงของคนโอ้ โผล่ขึ้นมาหน่อยลูก
นี่
นี่มาแล้วเนี่ยมันโบกมือให้แกเห็นปะ
อ๋อ นี่นะ
เร็วมากเลยนะว่ายแบบ ตัวมันใหญ่อะเงา เนี่ยมันก็
จากนั้นนะคะเราก็ขับรถมากันต่อนะคะ เพื่อที่จะไป Princetown Wetland Boardwalk นะคะ นี่ก็เดินทางมาประมาณ 80 กิโลเมตรนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับ 10 นาทีนะคะ ก็มาถึง
ตรงนี้ก็ชื่อว่าPrincetown Wetland Boardwalk ก็จะเป็น ทุ่งสวนๆอย่างเงี้ยแวะ แล้วก็จะมี น้ำอยู่ตรงนี้ ไม่รู้น้ำอะไรเนาะน้ำกร่อยแน่เลย
น้ำอบ
แมว ก็ดูสวยไปอีกแบบ เหมือนเราจะเดินไปทางนั้นได้เนาะ บอก Princetown What is wetland มันมีน้ำอยู่เนาะ
อืม
แล้วก็เป็นแบบพืชที่แบบเป็น hydrophytic เหรอ
Hydrophytic plant can perform many free
ใช่ เขาก็ มีทาง ให้เรา
ที่นี่ก็เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่คนนิยมมาปิกนิกนะคะ แล้วก็แบบเหมือนจอดเพื่อส่องดูนกกันเนาะ ก็เป็นทางเดินทอดยาวสวยงามนะคะ ก็ เหมาะกับมาปิกนิกละกันเนาะที่นี่
มีเรือนิดนึง คนเยอะมากเพราะว่า
จากนั้นนะคะก็เดินทางต่อมาอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ 7 กิโลเมตรนะคะก็จะมาถึงเป้าหมายของเรานะคะ
มันก็ต้องไปจอดใจโพ้นเลย
Twelve Apostles นะคะ
ทุกคนจะมา Twelve Apostles กันหมดเลย เข้าไปที่ ตรงทางเดินของตัว 12 Apostles นี่ก็คือ ตัวอาคารที่เราเข้ามา มีห้องน้ำห้องท่าอะไรก่อนเข้าไปเดิน ทางเดินก็ยาวประมาณ1 กิโลเนาะ
ค่ะ
ถึงแล้ว Twelve Apostles นะครับ เนี่ยคือ Twelve Apostles เลย
ทับไงวะให้ได้
มันเหลือแค่นี้ละ มันพังกันไปเกือบหมดละเหลืออยู่ใหญ่ๆ3-4ก้อนปะ คนเยอะมากเลยแต่เขาทำทางเดินได้ดี เราสามารถเดินไปทางนู้นได้ต่ออะไรเงี้ย เราเดินไปดูก่อนไหมแล้วเราค่อยกลับมา เนี่ยมันเขียน going going ก่อนไอ้ก้อนน้อยนั่นคือก่อนละไปละจบละ
นั่นไงก็ยังอยู่ตรงนั้น
อ๋อ จริงๆพอมันมีแค่เนี้ยแต่พอมันทำแบบทำทางเดินทำอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
มันก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยวได้
เขาไม่แค่นี้มันก็ดูเยอะอยู่นะ
ฮะ
มันของญี่ปุ่นก็อารมณ์แบบเนี้ยมัน
จริงๆประวัติความเป็นมาของ Twelve Apostles นะคะ ก็คือมันเริ่มมาตั้งแต่ 20 ล้านปีก่อนเนาะ มันก็มีพวกสัตว์ทะเล มากมายเนาะที่อาศัยตัวอยู่แล้วมันแบบมันตายเงี้ยซากของพวกมันก็แบบเหมือนซ้อนทับกลายเป็นแบบ ภูเขาหินปูนอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่แบบมันมีลมทะเลแล้วก็แบบเหมือนมีการพัดของคลื่นอะไรเงี้ย มันก็มีการกัดเซาะหน้าผาหินปูนต่างๆเหล่านี้ทำให้เกิดเป็น รูปทรงต่างๆ เหมือนสถานที่อันต่อมานะคะ ก็คือลอนดอนบริดจ์นะคะ เราขับมาอีกประมาณ 20 กิโลนะคะ ก็จะมาเจอ สถานที่อีกอันหนึ่งเนาะ ก็เป็นการกัดเซาะเหมือนกัน แล้วก็เกิดเป็นรูปทรงเหมือนคล้ายๆกับสะพานลอนดอนบริดจ์นะคะ ที่ อังกฤษนะคะ ทีนี้เราก็ขับรถต่อมาเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 2.3 กิโลเมตรนะคะ หรือประมาณ 6 นาทีนะคะ เราก็จะมาถึง The Grotto นะคะ ที่บริเวณนี้นะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่มีความแบบเหมือน unique นะคะ เพราะว่าแบบ คือที่นี่มันก็จะมีหินที่มีรูปทรงที่แบบเฉพาะเนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่แบบดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าแบบ มันเป็นเหมือนร่องรอยจากธรรมชาตินะคะ ก็คือเกิดการกัดเซาะของลมแล้วก็คลื่นนะคะ กัดเซาะหินปูนที่ว่านี้นะคะ แล้วก็เกิดเป็นรูปทรงที่แบบมีลักษณะเป็นแบบถ้ำเนาะ แล้วก็เป็นแบบโพรงอะไรเงี้ย คือนี่มันก็เป็น หินที่แบบเกิดการกัดเซาะมาเป็นร้อยปีนะคะ แล้วก็แบบสวยงามเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรมาแวะชมนะคะ
Circle.
ทีนี้ก็เมื่อเราเที่ยวเสร็จนะคะ ก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านนะคะ เราก็เลือกเส้นทางที่ไม่ได้เลียบชายฝั่งเนาะ ขามานี่เลียบชายฝั่งก็ประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ย พอ ถ้าเราไม่ต้องแบบเลียบ ชายฝั่งไม่ได้ไปอ้อมเนี่ยค่ะ ก็เป็นถนนแบบ ดูวิวสวยงาม เป็นทุ่งนา แล้วก็แบบมีวัวมีแกะอะไรเงี้ยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ
เจอหมีโคล่ากัน
257 กิโลนะคะ ก็จะถึงบ้าน อันนี้ก็จอด
ถ้าหมีไม่รู้เป็นไรไหมก็เลยไปช่วย
เผอิญจอดระหว่างทางพอดีว่าเหลือบไปเห็น หมีโคล่าเนาะ ก็เลย เข้าไปเช็คก่อน เผื่อช่วยอะไรได้ค่ะ
โอเคไหมอะ ตายใช่ไหม
ตาย ตายแล้วอ่ะ
ก็นี้ก็เป็นทริปที่เดินทางไปเช้าเย็นกลับนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ก็เดี๋ยวรอดู episode ถัดไปนะคะ ว่าจะมี ไปที่ไหนกันบ้างค่ะ